อันนี้ อันนี้ผมก็ได้ ถวายน้ำแดงนะครับอ่าเป็นยี่ห้อแฟนต้านะวันนี้เย็นๆซื้อมาจากเซเว่นใกล้ๆนี่แหละ อ่าถวายท่านพระพิฆเนศแล้ว โอเค นี่อันนี้องค์ท่านสวยงามนะครับสวยงามปางน่าจะปางเสวยสุขนะครับ คิดว่านะหรือว่าใครมีความเห็นอย่างไรก็ลองบอกมาได้นะครับ ไม่ไม่ซีเรียสนะครับเออไม่ซีเรียสว่า ยังไง อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับแพนไปหน้าสายใต้สายใต้ใหม่สายใต้ใหม่เนี่ย สายใต้ใหม่ ที่นี่ก็จะมี ตลาดพระ นัดใหญ่นะครับวันจันทร์มีคนเยอะนี่ผมยังไม่ได้ขึ้นไปนะฮะผมมาไหว้พระพิฆเนศก่อนครับ เพื่อจะเฮงเฮงปังปังนะครับวันนี้ ครับ ก็ ใครเดินทางใกล้ไกลก็แวะมาได้นะครับก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับช่องวัตถุมงคลและพิธีกรรม เสริมดวงต่างๆนะครับ ขอบพระคุณครับ